โอ้โหไอตัวแรงติดแล้วนะคะอันนี้ก็เราก็มาถมที่นะคะปรับพื้นที่นะคะก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปนานแล้วแหละนี่ก็เลยเห็นไอตัวแรงมันติดกัเลยเอาซะหน่อยห <c oughs> น้าลอ,อยเลยนะคะนู่น ล้อลอยเลยนะคะนั่นอันนี้เดี๋ยวให้รถเขามาเทดินสักหน่อยก่อนอถ้าไม่มีโซ่ก็ต้องไม่โคอย,อย่างเดียว ขั้สองคันนี่คือกินขาดแล้วนะคะคือวิ่งใกล้ๆก็ปรับพื้นที่ตรงนี้นะคะแล้วก็ฝัง่งโน้นก็คือเสร็จแล้วไอ้ตรงจะเห็นที่ถมอยู่รถแมโครกำลังเดินมานะคะอันนั้นก็คือถมไปแล้วแหละแล้วก็มาใส่ทางตรงนี้นะคะผมไป400กว่าเที่ยวแล้วนะคะตรงนี้ เดี๋ยวพามาดูใกล้ๆนะคะรถเยอะก็ไม่ค่อยไม่ค่อยกล้าเดินเท่าไหร่โอ้ล้อลอยเลยนะคะนี่อีกนิดเดียวจะมิดว่ะอันนี้อันนี้จเจ้าเบอร์โอ้โ,อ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 โอ้สุดยอดไปเลย เยอะไปเลยลูกเพ่ลอ้ลอล้อลอยเลยนะคะน่ะมันจะแข็งไปข,งข,งข้างนึงจะแข็งฝั่งนี้ อันนี้ก็รถมาโคกกำลังมานะคะไม่ค่อยได้มีเวลาลงคลิปนะคะเพราะว่าก็เลี้ยงน้องเจดด้วยนะคะอันนี้ก็เอามาด้วยพอดีว่ามีกระท่อมอยู่ก็ดีหน่อยนะคะแล้วก็มาทำงานมาทำกินอยู่หน้างานแบบนี้นะคะ รถแม่โครมาแล้วเพราะนั้นหนูก็ติดนะรถปิกอัพกับอ,อกไม่ได้ต้องใช้แมคโครลากฝนตกแรง เราก็เสียวผ่านรถไถเหมือนกันนะดิซึกพุงขึ้นมาแนละ้วพุงแตกเลยนะเกมแล้วเกมแล้วหนึ่งรถแรงเกมแล้ว ดูล้อดูล้อโอ้ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาโอ้เห็นแข็งแข็งมีอันตรายจริงๆเลยฝนตกด้วยนะคะ เรียบร้อยอันนี้ก็รถไถรถไทคันนี้คือแบบว่าคนแรงกว่ารถคนแรงกว่ารถอีกอันนี้ก็เป็นงานที่เราปรับพื้นที่นะคะตรงนี้คือรอยเรามาปรับไปแล้วรอบหนึ่งไว้ที่หญ้ามันขึ้นแล้ว แล้วก็จะมีฝั่งนู้นะคะที่เราปรับนาไม่ใช่เออนั่นแหละปรับน้ำแหละก็ลอกนาขึ้นมานะคะทำเป็นแบบคันนาสูงสูงจะพาไปดูก็ไม่ค่อยได้มีเวลาถ่ายด้วยนะคะอันนี้ก็ นาที่ปรับไปนะคะแล้วก็มาฝนมันก็ตกลงมาด้วยเนาะแล้วก็อันนี้เป็นรูปถั่วขุดเป็นรูปถั่วแบบนี้อาจจะดูไม่ค่อยชัดเนาะนี่ก็ลอยเราปรับไปถึงนู้นเลยนะคะถึงกระท่อมฝั่งนู้นนะคะแล้วก็เดี๋ยวเหลือลงท่อนะคะ โอเคค่ะวันนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้โกอนนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ